สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีอีกแล้วค่ะ พี่จี๊ดมาพร้อมกับรถ NISSAN NAVARA นะคะ เป็น king cab รุ่น SL คันนี้เลย สีนี้สีหายากมากๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 609,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เลยค่ะ พี่จี๊ดนะคะจัดให้เลยค่ะ ออกรถเพียง 9,900 บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายๆอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นค่ะ สีนี้จะค่อนข้างเป็นสีหายากมากๆนะคะ เพราะปกติแล้วอาจจะขายสีดำกับสีขาวมากยิ่งมากกว่านะคะ ก็เลยจะทำให้เราต้อง จัดโปรพิเศษสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ ก็โทรติดต่อพี่จี๊ดได้ที่ 0954579559 ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันบ้างค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีเริ่มจากข้างหน้ารถเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านแบบนี้นะคะ ตัดกับโลโก้สีเงินนะคะ ซึ่งก็ทำให้ตัดกับตัวรถสวยยิ่งขึ้นเลยค่ะ รวมถึงด้านล่างของเราก็จะมีกาดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะทำให้ดูรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนไฟนะคะ ไฟเนี่ยเราก็จะเป็นไฟฮาโลเจนขนาดใหญ่นะคะ สามารถ ส่องสว่างได้กว้างไกลด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงด้านข้างนะคะ ยางตัวนี้นะคะจะเป็น กระทะนะคะ กระทะล้อเนี่ยจะให้เป็นขอบ 16 นะคะ พร้อมยาง 205 นะคะ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่แล้วก็การบรรทุกหนักได้ยิ่งขึ้นค่ะ รถรุ่นนี้มาจากโรงงานไม่ได้มีฟิล์มนะคะที่ก็จะเป็นกระจกใสๆแบบนี้ แต่พี่จี๊ดจะติดฟิล์มเป็นเซรามิกไฮคูลให้กับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ด้วยค่ะ ส่วนตัวของกระบะท้ายตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดบอกกันสาดก็ไม่มีมา แต่ถ้าเกิดซื้อกับพี่จี๊ดขายดีนะคะ พี่จี๊ดก็จะติดกันสาดให้เพื่อความสวยงามของรถมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนท้ายรถกระบะนี้นะคะ มากับโรงงานแบบนี้จะเป็นเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะ แต่พี่จี๊ดนะคะสามารถจัดให้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ liner ให้เป็นของนิสสันนะคะ ซึ่งมีความแข็งแรงมากๆ ลูกค้าพร้อมใช้งานได้เต็มที่เลยค่ะ ส่วนด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็จะมีไฟแบบนี้ค่ะ เป็นไฟทับทิมขนาดใหญ่นะคะ ก็เป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนกันนะคะ เพิ่มความสว่างแล้วก็ความปลอดภัยด้วยนะคะ ได้ไฟขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ส่วนตัวฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายเนี่ย เป็นเจ้าเดียวเลยค่ะ ที่เราทำสปอยเลอร์บนฝาท้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้ารูปด้วยนะคะ ให้ความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงโลโก้ตัวนี้ เราก็ให้มาเป็นสีเงินเหมือนกันนะคะ ตัดกับตัวหนังสือสีดำนิสสันแบบนี้เลย สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปชมตัวรถกันค่ะ มาพูดถึงภายในตัวรถกันบ้างนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยอันนี้เลยนะคะ พวงมาลัยอันนี้เป็นแบบเก๋งนะคะ จับกระชับมือนะคะ ให้การ control รถได้ง่ายนะคะ ส่วนจอนี้นะคะจะเป็นจอที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนและมีขนาดใหญ่นะคะ ลูกค้าก็สามารถจะมองเห็นแค่ชำเลืองสายตาก็มองเห็นแล้วค่ะนะคะ ส่วนด้านวิทยุนะคะ วิทยุรุ่นนี้นะคะจะเป็นขนาด 7 นิ้วแบบทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยเป็น hands free นะคะ มาพูดถึงเบาะอันนี้พี่จี๊ดให้ความสำคัญของเบาะนั่งตัวนี้มากๆเลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะแบบพิเศษนะคะ อันนี้จะไม่อมฝุ่นนะคะ แล้วก็รักษาง่ายแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีค่ะ มาดูด้านหลังแคปบ้างนะคะ ด้านหลังแคปตัวนี้รถมาจากโรงงานเนี่ยจริงๆไม่มีเบาะนะคะพี่จี๊ดจะให้เบาะนั่งตรงหลังแคปไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ย มีคนนั่งข้างหลังเนี่ยก็จะได้สบายนะคะ โอเค มาที่ให้ความสำคัญตัวนี้อีกอันนึงค่ะ ตัวแอร์หลังเป็นเจ้าเดียวของรถนะคะ ที่ไม่มีใครทำนะคะ ก็ของนิสสันเนี่ยแหละค่ะทำให้ เพราะว่าห่วงใยว่ากลัวลูกค้าจะร้อน เราก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงนะคะ เราไปดูโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะ โอเคค่ะ ได้ชมตัวรถกันไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดจะบอกโปรโมชั่นพิเศษนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จี๊ดบอกก่อนนะคะว่าสีนี้จะค่อนข้างเป็นสีหายากมากๆนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ต้องสั่งจองกับเราอะนะคะ แล้วเราก็จะจัดสีนี้ให้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ สามารถใช้โปรนี้เลยได้เลยค่ะ คือออกรถแค่ 9,900 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายๆอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถใช้งานแบบนี้นะคะ ก็โทรหาพี่จี๊ดได้เลยนะคะ 095 457 9559 นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นอื่นๆของรถนิสสันนะคะ สามารถไปติดตามคลิปย้อนหลังของพี่จี๊ดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ